ค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ พี่เพนจะพามาดูต้นส้มเขียวหวานต้นน้อยๆของพี่เพนที่เขาติดดอกแล้วค่ะ ติดดอกแล้วก็ติดลูกอะค่ะ ก็เลยแบบลองดูซิว่าจะยังไง เป็นกิ่งตอนนะคะ พี่เพนจะฉีดแคลเซียมโบรอนให้ลูกเขาติดลองดู ไม่รู้จะยังไง ต้นมันเล็กเกินแล้วค่ะ แต่ว่าลองดูก่อน มาฉีดแคลเซียมโบรอนตอนเช้าๆให้เขาอะค่ะ ให้เขาสดชื่นไปเลย ดูซิดอกจะร่วงไหม เป็นการทดลอง ต้นส้มน้อยๆ นี่ โอเคเลย มีหลายต้นนะคะ ค่อยๆดูไป เดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง โอ้ดูพริกพี่เบนเห็นไหมดกมากเลย นี่ ลองดู ปืด เพื่อได้ทาน พวกไอ้ มะขามป้อมอะไรก็ยังไม่ติดนะคะ อันนี้มะขามป้อม โน่นอีก3ต้นอยู่ฝั่งนู้น โอเค ก็ลองดูก่อนค่ะ ว่าจะเป็นยังไง จะติดไม่ติด มันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ ของพี่เพนน่ะ นี่ เอาให้สดชื่นไปเลย เดี๋ยวต้องเอาไตรโคเดอร์มามาฉีดด้วยค่ะ ฉีดรากเขา เนี่ย เห็นไหมคะ ลูกเต็มเลยอ่ะ ลูกเล็กๆอ่ะ เห็นไหม พี่เพนจะลองดู แต่พี่เพนจะเด็ดทิ้งอยู่แล้วค่ะ จะเหลือไว้สัก3ลูกอะละค่ะ แต่อันนี้ลองฉีดดูก่อน มันจะช่วยอะไรได้ไหม <laughs> ลองดู ลองดู ก็มีพวกมะม่วงอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่เพนไปฉีดมะม่วง มะม่วงมะนาวโห ลองดู เป็นการทดลองนะคะ เป็นการทดลอง อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้มันติดดอกหลายครั้งแล้วค่ะ แต่มันร่วงหมดไม่เคยได้ทาน เนี่ยค่ะ ต้นสีแบบนี้พี่เพนไม่รู้เหมือนกัน มีน้องเขาว่าไม่ใช่ฟ้าลั่นเหรอ พี่เพนก็ไม่รู้เลยแหละ บอกเลยว่าไม่รู้ โอ้ ปีนี้น่าจะติดดีค่ะ เยอะเลยนี่ โอ้ เป็นลูกแล้วครับ ยังไม่รู้เป็นลูก ดูที่เดินมาทุกวันไม่ได้มองตรงนี้เลย กำลังแตก พอดีน่าจะได้น้ำที่เป็นเปิดใส่อะแหละ โอเคเลย นี่แหละ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า